สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขออนุญาตนำเอาบทความของท่านอาจารย์แก้วสรร อัติโพธิ ที่เขียนตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมุ่งหมายให้เด็กสมัยนี้เนี่ยได้รับรู้ โดยใช้หัวข้อว่าเปิดใจอ่านให้จบเมื่อผู้ใหญ่ตอบเด็ก ฉันไม่รู้หรอกว่า สมัยนี้กษัตริย์ยังจำเป็นไหมสำหรับคุณ แต่ฉันนึกไม่ออกเลยว่า ประเทศไทยที่ไร้กษัตริย์จะเป็นอย่างไร กษัตริย์ไทยพิสูจน์ผลงานมาหลายร้อยปี พวกคุณยังไม่เชื่อฝีมือ แล้วพวกคุณมีใครในใจหรือ ผู้ที่ดีพอจะนำพาประเทศให้ผ่านร้อนผ่านหนาวไปได้ ขอข้อเสนอชัดๆได้ไหม เพื่อฉันจะได้พิจารณาและเข้าใจมากขึ้น แก้วสรร อัติโพธิ ผู้ใหญ่ตอบเด็ก การประท้วงรอบนี้ เดิมทีฉันมองอยู่ห่างๆ อย่างคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควร ฉันเองก็เคยเข้าร่วมประท้วงมาหลายครั้ง ไม่ได้ต่างจากพวกคุณ แต่นานๆเข้า ฉันคิดว่ามันมีหลายมุมที่มันชักจะไปกันใหญ่ เกินเลยจากกรอบอุดมการณ์ที่เป็นจุดเริ่มต้นของความไม่พอใจ ตามความเห็นของฉันในฐานะคนที่มีสิทธิเสรีภาพคนหนึ่ง ฉันก็อยากแสดงความคิดเห็นของฉันบ้าง ดังนี้ 1. คุณเหยียบย่ำศรัทธาผู้อื่นด้วยเหตุผลที่คุณพยายามแถเหตุผลอาจเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้น อยู่ที่ข้อมูลที่คุณมี แต่ศรัทธาเป็นสิ่งที่อยู่เหนือเหตุผล เช่น การศรัทธาในพระเจ้า ในศาสนา ในประเทศชาติ ในสถาบันกษัตริย์ ในบุญคุณของพ่อแม่ 2. คำพูดและการกระทำที่รุนแรงของพวกคุณทำให้คนจำนวนมากที่เขาไม่อยากยุ่ง หรืออาจกำลังเห็นด้วยกับคุณ เห็นว่าคุณขาดสติ และเปลี่ยนใจที่จะสนับสนุนคุณ เขาอาจจะต่อต้านหรือรังเกียจคุณ ยิ่งพวกคุณทำมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นการเรียกแขกมากเท่านั้น 3. การที่คุณสวมชุดนักเรียน นิสิต นักศึกษา หรือสอนหนังสือตามสถาบันต่างๆ ไม่ได้เป็นสิ่งบ่งชี้ว่าคุณเป็นปัญญาชน เพราะคนที่เขาใช้ชีวิตรูปแบบอื่นทำมาหากิน ประกอบธุรกิจการงานต่างๆจำนวนไม่น้อย มีการศึกษา สติปัญญา และระดับจิตใจสูงส่งจำนวนมาก แค่รั้วโรงเรียน ระดับเกรดเฉลี่ย ไม่ได้บ่งบอกระดับสติปัญญาแต่อย่างใด 4. คุณจะคิดว่าตัวเองฉลาดก็ได้ แต่อย่าคิดว่าคนอื่นโง่ ที่เขาไม่พูดไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้เรื่องหรือเห็นด้วยกับคุณ 5. การที่คุณ เพื่อนของคุณ ครอบครัวของคุณ มีความเห็นตรงกัน ออกมาประท้วงจนเต็มถนน ไม่ได้แปลว่าคุณคือเสียงส่วนใหญ่ของประเทศ อย่าเดา อย่าเหมา 6. คุณโชคดีที่ประเทศไทยทำให้คุณมีอิสระมากพอที่จะพูด แสดงความคิดเห็น แสดงออกได้อย่างเสรี ถ้าคุณมีความรู้จริง คุณจะรู้ว่าหลายๆประเทศในโลกนี้ทำไม่ได้ แม้คุณจะไม่รักประเทศไทย แต่คุณก็ควรขอบคุณที่ประเทศนี้มีพื้นที่ให้คุณ 7. สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของระบอบประชาธิปไตย คือคุณมีสิทธิ์ที่จะพูดและแสดงออก ตราบเท่าที่ไม่ระราน รุกล้ำสิทธิของผู้อื่น คุณมีสิทธิ์พูด ผู้อื่นก็มีสิทธิ์ที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อคุณก็ได้ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเห็นด้วยหรือเห็นต่าง คุณไม่ได้มีสิทธิ์คนเดียว หากคุณคิดว่าคนที่คิดต่างจากคุณเป็นศัตรู แสดงว่าคุณไม่พร้อมที่จะรับฟังเขาเช่นกัน คุณควรทบทวนบทบาทตัวเอง เพราะคุณอาจไม่พร้อมที่จะออกมาต่อสู้เรื่องประชาธิปไตย 8. ทุกที่ในโลกมีทั้งคนดีและคนไม่ดีอยู่ปนกัน ไม่มีประเทศไหนปลอดความชั่ว 100% การที่จะทำให้คนนับล้านอยู่ด้วยกันได้ มันจึงต้องมีกรอบกติกา มารยาท ทุกๆประเทศมีบริบทที่ต่างกัน การมาเปรียบเทียบว่าใครดีใครด้อยกว่าในเชิงวัฒนธรรม เป็นความเห็นที่ตื้นเขิน ประเทศที่มีกษัตริย์ไม่ได้ด้อยกว่าประเทศที่มีประธานาธิบดี ประเทศสังคมนิยมไม่ได้ด้อยกว่าประชาธิปไตย ถ้าคุณติดตามข่าวสารคุณจะรู้ว่าทุกประเทศทุกระบบมีปัญหาทั้งนั้น 9. หากบริษัทหนึ่งพบพนักงานทุจริตคอร์รัปชัน สิ่งแรกที่บริษัทจะดำเนินการคือลงโทษพนักงานที่กระทำผิด ไม่ใช่ไล่ออกผู้บริหารสูงสุด แต่หากมีความจำเป็นต้องปลดผู้บริหารสูงสุด บริษัทต้องมั่นใจว่ามีคนที่ดีกว่า มีฝีมือมากกว่า ตั้งรอเป็นตัวแทน เพราะกิจการบริษัทต้องดำเนินต่อไปโดยไม่สะดุด คนที่ไม่ขับไล่พลเอกประยุทธ์อาจไม่ได้ชอบท่านทั้งหมด เพียงแต่เขามองว่าตัวแทนที่คุณเสนอเข้ามาก็ไม่ได้ดีกว่าที่เป็นอยู่เลย อย่ามาพูดโลกสวยว่าออกไปก่อนแล้วหาใหม่ทีหลัง คุณไม่ชอบคุณประยุทธ์ คนอื่นเขาก็ไม่ชอบหัวหน้าทีมคุณได้เหมือนกัน อย่าไปโกรธเขา 10. ทุกคนมีสิทธิเสนอความคิดเห็น แต่ไม่ใช่ว่าทุกความคิดเห็นจะต้องถูกนำไปปฏิบัติ ประเทศชาติเป็นเรื่องของส่วนรวม คนเกือบ 70 ล้านคนย่อมคิดต่างกัน ไม่มีรัฐบาลไหนในโลกทำให้ทุกคนพอใจได้ทั้งหมด ประเทศที่ทะเลาะกันน้อยหน่อย เขาแค่รู้จักหยวนได้บ้างเสียบ้าง ให้สังคมมันเดินไปข้างหน้า 11 คุณคิดว่าคุณเป็นคนรุ่นใหม่ คิดแตกต่าง หัวก้าวหน้าตามยุคสมัยใหม่ ของเก่า คนเก่า มันเอาไม่ว่ากัน แต่วิธีการแสดงออกของคุณ การโจมตีผู้ที่เห็นต่างด้วยถ้อยคำรุนแรง การประท้วงกลางถนน การยึดพื้นที่สาธารณะ ไม่ได้มีความต่างหรือทันสมัยเลย สิ่งที่พวกคุณทำทุกประเทศทำกันมาเป็นร้อยเป็นพันปี ยกทัพไปตีเอาบ้านเมืองอื่น ใช้กำลังเข้ายึด ประท้วงกันบาดเจ็บล้มตาย ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ จิ้มมาเลยประเทศไหนไม่เคยมี ทำกันมาแล้วทั้งนั้น ยิ่งรุ่นแก่ๆเก๋าๆที่พวกคุณหาว่าเขาโง่ดักดานหลายคน นั่นมืออาชีพสายประท้วง สายรัฐประหารทั้งนั้น ถ้าคุณแน่จริง ฉลาดจริง แบบคนรุ่นใหม่ คุณน่าจะมีวิธีการเอาชนะทางความคิด ด้วยวิธีการคนรุ่นเก่าอย่างเราต้องว้าวบ้าง 12 คุณอาจจะฉลาดแต่เพื่อนคุณหลายคนยังไม่มีวุฒิภาวะทางความคิด การที่คุณลากเขาไปลงในสนามในครั้งนี้ อาจเหมือนคุณพาเขาไปลำบาก หลายคนโกรธรัฐบาล รังเกียจระบอบกษัตริย์ โดยที่ไม่รู้ว่าทำไม บางคนไม่เคยอ่านข่าวเลยด้วยซ้ำ แต่ที่โกรธเพราะคนเหล่านั้นเล่า คนนี้เล่า หรือเพราะเพื่อนพาไป อย่าโลกสวยว่าไม่มีแบบนี้ 13 คุณคิดว่าคุณโตแล้ว คุณจึงแสดงออกเต็มที่ ฉันหวังว่าคุณจะโตและแข็งแรงพอที่จะรับผลกระทบที่ตามมาได้ คนที่ใส่ชุดนักเรียนถือป้ายด่าพระมหากษัตริย์ที่คนจำนวนมากเคารพนับถือวันนี้ อาจไม่มีบริษัทไหนรับคุณเข้าทำงานในอนาคต คุณอาจมีคนต่อต้านคุณ ตำหนิคุณ เพราะเขายังโกรธในสิ่งที่คุณทำ เชื่อเถอะ มันมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้น เพราะทุกคนเป็นมนุษย์ มีรัก โลภ โกรธ หลง คุณโกรธได้เกลียดได้ ผู้อื่นก็เช่นกัน ถ้าคุณกล้าที่จะทำร้ายเขา ทำร้ายความรู้สึกเขา คุณก็ต้องยอมรับผลที่จะตามมา 14 เวลาที่คุณโกรธใคร คุณจะเห็นแต่ข้อไม่ดีของเขา และเวลาที่คุณรักใคร คุณก็จะเห็นแต่ข้อดีจนลืมข้อเสียของเขา ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัว คุณคิดคนเดียวได้เลย แต่ถ้าเป็นเรื่องชาติบ้านเมือง ซึ่งมีเจ้าของหลายคน คุณต้องถามทั้งสองมุมว่า แต่ละคนมีข้อดีข้อเสียแบบไหน รวมถึงคนที่คุณเชียร์และตัวคุณเองด้วย อาจบางทีคุณจะรู้ว่า คนที่คุณไม่ชอบหน้าอาจยังพอมีดีอยู่บ้าง และอาจจะสามารถทำงานได้ดีกว่าคนที่คุณรักก็ได้ 15 คุณชอบกินสเต็กกินไก่ทอดไม่เป็นไร แต่คุณไม่มีสิทธิ์ถุยน้ำลายหรือด่าคนที่ชอบกินแกงส้ม กินน้ำพริกปลาทูฉันใดก็ฉันนั้น ความชอบคนเราไม่เหมือนกัน หากคุณอยากโน้มน้าวให้เขาชอบเหมือนคุณ คุณต้องใช้ศิลปะและปฏิภาณไหวพริบไม่ใช่ความรุนแรง 16 ไม่ว่าคุณจะประท้วงหรือไม่ บ้านเมืองก็ต้องเปลี่ยนแปลง เพราะไม่มีอะไรอยู่ถาวรค้ำฟ้า ถ้าคุณศึกษาประวัติศาสตร์ คุณจะรู้ถึงว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นพลวัตต่อให้คุณไม่ทำอะไรเลย มันก็เปลี่ยน เร็วช้าอยู่ที่จังหวะของมัน อย่าไปคาดหวังว่ามันจะเปลี่ยนไปวันนี้พรุ่งนี้อย่างใจคุณ ทุกการเปลี่ยนแปลงจะมีทั้งได้และเสีย อยู่ที่ว่าใครจะได้หรือจะเสีย คิดจะทำการใหญ่ต้องมองให้รอบด้าน ว่าสิ่งที่คุณอยากให้เปลี่ยนมีผลได้ผลเสียอย่างไร ถ้าคุณยังมองไม่ออก คุณควรศึกษาให้ถ่องแท้อีกครั้ง ก่อนนำเสนอความคิดเห็น 17 สำหรับคนที่บอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศด้อยพัฒนา และเห็นว่าหลายๆประเทศนั้นดีกว่า เลยอยากเปลี่ยนไปเป็นแบบเขานั้น ฉันขอถามคุณตรงๆว่า คุณเคยอิจฉาเพื่อนที่รวยกว่าคุณไหม อิจฉาเพื่อนที่เรียนเก่งกว่าคุณไหม อิจฉาพ่อแม่เพื่อนที่เท่ฉลาด การศึกษาสูงกว่าพ่อแม่คุณไหม แล้วคุณเปลี่ยนแปลงตัวคุณได้ไหม คุณให้พ่อแม่คุณเปลี่ยนได้ไหม คุณทำให้คุณรวยเหมือนเพื่อนคุณได้ไหม ก็ถามเฉยๆ อยากรู้ เพราะฉันก็อยากรวย อยากดีเหมือนคนอื่น แต่ฉันก็ยังทำไม่ได้ พอเห็นพวกคุณก่นด่าบ้านเกิดของตัวเอง สูญเสียความภาคภูมิใจที่ไม่เป็นอย่างเขา ฉันจึงไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาอธิบาย 18 ตอนที่ประเทศอังกฤษสร้างมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด พ่อขุนรามคำแหงได้ประดิษฐ์อักษรไทย ในหลวงร.5 อดทนวางแผนเลิกทาสใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปกว่า 40 ปี ไม่เสียเลือดเสียเนื้อ อเมริกาเลิกทาสเกิดสงครามกลางเมือง ตายกันเป็นเบือ และยังมีการเหยียดสีผิวมาถึงทุกวันนี้ ฝรั่งเศสเปลี่ยนการปกครองโดยการฆ่าถอนรากถอนโคนระบอบกษัตริย์ ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองเพราะในหลวงรัชกาลที่ 7 ท่านมอบอำนาจให้เพื่อรักษาความสงบสันติ ประเทศไทยมีระบบพระราชทานอภัยโทษ ติดคุกก็ออกก่อนได้ หลายคนบอกกฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์ หลายคนบอกสำนึกพระคุณเป็นล้นพ้น ฉันไม่รู้หรอกว่าสมัยนี้กษัตริย์ยังจำเป็นไหมสำหรับคุณ แต่ฉันนึกไม่ออกเลยว่าประเทศไทยที่ไร้กษัตริย์จะเป็นอย่างไร กษัตริย์ไทยพิสูจน์ผลงานมาหลายร้อยปี พวกคุณยังไม่เชื่อฝีมือ แล้วพวกคุณมีใครในใจหรือ ผู้ที่ดีพอจะนำพาประเทศให้ผ่านร้อนผ่านหนาวไปได้ ขอข้อเสนอชัดๆได้ไหม เพื่อฉันจะได้พิจารณาและเข้าใจมากขึ้น 19 สิ่งที่ฉันเขียนอาจทำให้คุณโกรธและมองว่าฉันไม่เข้าพวก นั่นเป็นสิ่งที่ฉันคาดหวังได้ ฉันไม่มีเหตุผลอธิบายว่าทำไมฉันรักประเทศไทย ฉันรักพระมหากษัตริย์ไทย อย่าพยายามเอาเหตุผลมาล้างสมองฉัน ฉันมีการศึกษาระดับหนึ่ง ฉันศึกษาประวัติศาสตร์ทั้งไทยและหลายๆประเทศที่พวกคุณกล่าวถึงมาบ้าง ฉันเดินทางและได้ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศที่พวกคุณบอกว่าพัฒนาแล้วมาพอสมควร ฉันไม่ได้ดีเด่อะไร แต่ฉันบอกได้เลยว่าภาคอีสานที่แห้งแล้งสลับกับน้ำท่วมของฉัน ประเทศไทยของฉันคือที่ที่ดีและน่าอยู่ที่สุดในโลก และพระมหากษัตริย์ของฉันคือผู้นำที่ฉันเคารพเทิดทูน ฉันมีความสุขทุกครั้งที่อยู่บนแผ่นดินไทย หากคุณไม่รู้สึกเช่นนั้น ฉันว่าคุณก็มีสิทธิ์ที่จะไม่อยู่ประเทศไทยได้เช่นเดียวกัน 20 สำหรับทุกคนที่อ่าน ฉันขอให้คุณแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพชน ทั้งที่เห็นด้วยและเห็นต่าง ถ้าเราอยากให้มีการรับฟังในสังคม เราต้องเริ่มจากการพูดจากันดีๆ เราต้องยอมรับว่าเราต่างกัน พ่อแม่พี่น้องฉันยังคิดไม่เหมือนกัน ฉันไม่ได้หวังว่าคุณจะคิดเหมือนฉัน แต่เราควรจะอยู่ร่วมกันให้ได้ เพราะประเทศไทยมีที่เดียว ฉันมีบ้านที่เดียว ไม่มีเงินหรือกึ๋นมากพอที่จะไปอยู่ที่อื่น หากคุณมีปัญหาเดียวกับฉัน คุณก็ควรจะช่วยฉันคิดว่า คนที่แตกต่างกันทั้ง 70 ล้านคนจะอยู่ด้วยกันอย่างไร โดยที่ไม่ทะเลาะกัน ถ้าคุณคิดได้และพูดจาดีๆ ฉันจะพิจารณาข้อเสนอของคุณ แก้วสรร อัติโพธิ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ